สวัสดีค่ะ
ไป present หน่อยจ้า
เด้อคนบ้านเฮา อ้ายทิดเขมาเป็นคนขับแท็กซี่ จากร้อยเอ็ด เฮ็ดนาได้ เอาไปใส่แค่นี้ ตัดสินใจหิ้วกระเป๋าเดินทาง มาสู่กลางเมืองใหญ่เมืองนี้ ได้เจอกันอยู่ลาบหลายที เป็นจั่งใดพี่โชคหมานบ่น้อ
นี่ของมิวเหรอ
คนบ้านเดียวกัน แค่มองตากันก็เข้าใจ
อาถ่าย
สวัสดีครับ อยากจะให้ล้างปากด้วยน้ำส้มก่อนครับ เพราะว่าชิมอะไรน่าจะชาดีนิดนึง
ล้างปากด้วยน้ำส้มก่อน
มีคำว่าสำบายดีบ่ให้กันเสมอเด้อคนบ้านเฮา
น้ำส้มกับเราแล้วนะ ทีมลาบ
ทีนี้ลาบตรงนี้จะเป็นลาบเนื้อครับ เป็นเนื้อ ตรงนี้จะเป็นหมูนะครับ เนื้อตรงนี้แนะนำให้ทานกับคู่กับผักพวกนี้ครับ
ถ่ายวิดีโออยู่
แนะนำสุดเลย
พรีเซนต์ค่ะ
ใบดีกระทิง
ลาบกับมือ
มันจะขมและหวาน ทานกับผัก
นี่ลาบกับมือ อันนี้ลาบ
อร่อยมาก
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะ
อันนี้หน้าตามันงดงาม
ลีลา ลีลาไม่เท่าไหร่ แต่ว่า
อันนี้หมูไหมก็
พรีเซนต์ ขออภัยค่ะ ตกสะดุ้งใช่ไหม <laughs> พรีเซนต์ของตัวเองได้เลยนะคะ
ใบมะกอกตรงนี้ได้
อ่ะ ใกล้ๆ ปากหน่อยจ้ะ
ส่วนใหญ่จะเป็นผักกับลาบทั้งนั้นเลยครับ
เช่น
ก็มีใบมะกอก
สวัสดีค่ะ
แหมน้อย แหมน้อยเจ้า ดูด ลุ้นค่ะ
ลำก่อน
พรีเซนต์ไประหว่างนี้ กรรมการจะได้ใช้สมองกับอย่างอื่น อ่ะค่ะ
คณะกรรมการ ของใครคะ
เปิดมาขวดตั้งแต่ 11 โมงครึ่งละ
เข้าไมค์ได้เลยค่ะ ทุกท่านก็อยากจะทราบนะคะ
ข้างบนจะเป็นหมูนะครับ ข้างล่างจะเป็นเนื้อครับ สามารถทานกับผักใบมะกอก แตงกวาอย่างนี้ได้นะฮะ ส่วนใบดีกระทิงเนี่ย สามารถทานกับลาบเนื้อครับ ลาบเนื้อตรงนี้จะเป็นใบ ตัวนี้จะขมหวาน มันอยู่ในป่าครับ ใบเนี้ย สามารถลองชิมดูได้ครับ หายากนิดนึง
ได้แล้วเจ้า ได้แล้วค่ะ
ทีมอะไรคะ
ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมเป็น มาจากครัวคำบันเกยนะครับ คือ วันนี้ผมจะมา present ในส่วนของ จีนลาบของผมนะครับคือในส่วนของจีนลาบเนี่ยก็คือเขาพูดถึงว่า ถ้าวิธีการลาบหรือว่าวิธีการทำเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหมือนกันหมดนะครับ ส่วนที่แตกต่างกันก็จะเป็นในส่วนของพริกลาบหรือว่าในส่วนของส่วนประกอบในการยำนะครับว่า มันจะยำอย่างไรแต่ละสูตรจะเหมือนกันนะครับแต่ละบ้านแต่ละที่นะครับจะเหมือนกันนะครับก็จะมีในส่วนของน้ำพริกลาบนะครับแล้วก็ส่วนประกอบของน้ำพริกลาบต่างกันซึ่งแต่ละบ้านเนี่ยจะมีสูตรในส่วนของ หมู่บ้านต่างกันไปนะครับซึ่งถ้าหมู่บ้านไหนที่ว่าลำนะครับเราก็จะเอามาเป็นตัวอย่างซึ่งถ้ามันโดดเด่นจริงๆเราจะเอามาเป็นตัวเด่นของหมู่บ้านเลยนะครับซึ่งตัวเนี้ยในส่วนของที่ผมเอามาวันเนี้ยคือพริกลาบเนี่ยเป็นพริกลาบของเชียงใหม่นะครับแต่ว่ามะแขวนเนี่ยผมเอามาจากเมืองน่านนะครับ
จับเวลาด้วยค่ะ
ซึ่งก็จะเอามารวมกันนะครับซึ่งก็จะได้ให้มันลงตัวในส่วนของพริกลาบในส่วนของการทำในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ตกลงว่าอยากกินลาบครัวคำปันเกยจะไปที่ไหนคะ
ตรงข้ามกับเดียหนองพึ่งสารพีนะครับผมเปิดร้านอยู่ที่ฮั่นนะครับพร้อม
ขอ ค่ะ
ให้บริการทุกท่านเลยนะครับ
พร้อมให้บริการทุกท่าน
ครับผม
แล้วก็นอกจากลาบยังมีอะไรอีกไหมคะ
มีจิลาบแกงอ่อมนะครับมีซ่านะครับในส่วนของ
อาหารเหนือ
ครับอาหารเหนือก็จะมีบริการให้ทุกท่านเลยนะครับ
อือหือ
ครับผมขอบคุณครับ
แล้วขอสักสามคำสำหรับลาบตัวเองค่ะ <laughs> สามคำเท่านั้นคิดนานมาก
สาม ลำแตะแตะ
<laughs> โอเค ขอเสียงปรบมือให้ทีมที่หนึ่งด้วยค่ะครัวคำปันเกยเจ้า ทีมที่สองจ้าแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
เป็นตัวแทนของยุพราชนะครับร่วมกับ กาดลิงคำนะครับเป็นตัวแทนในการลาบในครั้งนี้นะครับลาบน้ำพริกลาบอย่างนี้เขาคั่วกันคนเดียว เอามาตั้งแต่ 11 โมงครึ่งแล้วครับ กว่าก็จะ 11 โมงครึ่งกว่าจะลาบมาประมาณ
จับเวลาด้วยเจ้า
5 โมงนี่ก็เกือบเตี้ยละ นะครับลาบเหมือนกันครับลาบคั่วลาบดิบ จะลำบ่ลำอยู่ที่คนมัก จะมักบ่มักอยู่ที่คนจิ้ม จะจิ้มดีบ่ดีอยู่ที่คนกินดีบ่กินดีนะครับขอบคุณนักๆครับผม
อันนี้ลาบอย่างเจ้า
อันนี้ลาบดิบครับผม
ลาบดิบเป็นควายก็ว่าเป็นหมูเจ้า
ครับ เป็นหมูครับลาบหมูครับ
เป็นหมูอันนี้ก็หมูเหมือนกัน
หมูเหมือนกันครับผม
ก็เลยเอาฮื้อมาดูว่าก่อนที่เราจะเอาไปคั่วมันเป็นจะไดไหมก็คะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
แล้วก็อยากจะแนะนำว่าสามคำสำหรับลาบของตัวเองให้คณะกรรมการหน่อย
ลาบยุพราช นะครับผมเด่น
ลาบยุพราชเกิน
มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับเรื่องศิษย์เก่ายุพราชก็เริ่มแข่งขันเหมือนกันนะครับก็บอกว่าอย่างเดียวคือว่าขี้เหล้าบอกเหมาะครับผม
เออ เจ้า เหมาะ ขี้เหล้าบอกเหมาะมีสีอ่ะพี่ไอ้
อันเอาขี้ออก
เอาขี้ออกเหล้าบอกเหมาะ โอเค ทีมที่สามค่ะแนะนำตัวเองนิดนึงจ้า
เจ้าสวัสดีค่ะจาก S Cafe นะคะ S Cafe เอ็นอย่างก็ เอสคาเฟ่
ไม่รู้ตัวเอง
นะเจ้าอ๋อ ลืมไปค่ะ เพิ่มตะกี้นิดหนึ่งนะคะ
โอเคค่ะ
โอ้ ตกไปหมดเลยนะเจ้า ประเดี๋ยวนี้เฮาจะพรีเซนต์หยังกั๋นเจ้าค่ะ
ลาบเจ้า
ลาบ ลาบนะเจ้า ลาบนะคะ ก็คือว่าอันนี้ก็จะเป๋นลาบควายนะคะ และส่วนอันเนี้ยเป๋น เปิ้นฮ้องแบบคล้ายๆ น้ำซุปนะคะ เป๋นน้ำสต๊อกของควาย เป๋นเครื่องในควาย
น้ำสต๊อก
ใช่ค่ะ แม่นละเจ้า ย่า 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 แม่นละค่ะ อันนี้คือเป๋นน้ำสต๊อกควาย แล้วคือเพราะว่าลาบควายนะคะ เฮาคั่วเป๋นคั่วแห้ง เฮาคั่วเป๋นคั่วแห้งนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป๋นลาบหมู แล้วก็แนะนำนะคะ อันนี้ขาดบ่ได้เลยก็คือจะเป๋นมะเขือส้มนะคะ กับมะเขือแจ้ คนสมัยแต่ก่อนเนี่ยเปิ้นก็เอามะเขือส้มกับมะเขือแจ้เนี่ยค่ะ มาแช่น้ำป๋า มาแจ้น้ำป๋านะเจ้า แล้วก็กิ๋นจูกั๋น อย่างอี้
มันจะลำขึ้นกะคะ
แม่นเจ้า มันจะอร่อยมาก มันจะอร่อยเลิศมากเจ้า อันนี้คือมันเป๋นเมืองแต๊ๆ เลย เมืองสมัย
เมืองแต๊ๆ
แม่นก่อกาสะลอง อีกาสะลองมาเพลเราก็อยาก
ขอสามคำสำหรับลาบเซตนี้ของตัวเองเลยค่ะ
เหมาะแต๊ๆ เจ้า
เหมาะแต๊ๆ เจ้า เกิน 10 ละ
เปิ้นจะหักคะแนนเฮาก่อเจ้า เฮาอู้เกินไปกำ
ไม่เป็นไรค่ะ เหมาะแต๊ๆ อันนี้ว่าอะไรนะ ลำแต๊ๆ อะ ไป อย่าก๊อปปี้กันนะ
เหมาะ
โอเค ทีมที่สี่ค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงจ้ะ
สวัสดีเจ้า จากทีม
ทีม ลืมเลย
สาวน้อยสารภี เด็กน้อยสารภีเจ้า
พันเลิศเหมือนตะกี้ก่อเจ้า
แม่น ชื่อก็บอกแล้วนะคะ ว่าทีมจากเด็กน้อยสารภีเจ้า
เจ้า
ก็ทำกั๋นไปแบบพอเพียงเจ้า
เจ้า
ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป๋นลาบหมูนะคะ
ค่ะ
เน้นเครื่องเยอะๆ ค่ะ เพราะเป๋นคนมักเครื่องค่ะ
เจ้า
อันนี้ลาบควายค่ะ
โอ้
เน้นความละเอียด แล้วก็
เรียกว่าพิธีกรแม่นก่อเจ้า
อ่ะ เน้นความแบบว่าเด็กกินได้ ผู้ใหญ่กินดี มีประโยชน์ค่ะ ครัวเซ็ตค่ะ
สะอาด
ใช้ความร้อนสูงค่ะ พาสเจอร์ไรซ์เรียบร้อยค่ะ
พาสเจอร์ไรซ์โตย
อบอุณหภูมิที่แบบสูงสุดฆ่าโควิดตายหมดเลยค่ะ
โอเค
ค่ะ
สามคำสำหรับร้านนี้เจ้า
ลำจ๊าดนักเจ้า
จ๊าด มีไว้จ้ะน่ะ
จ๊าด มีนะเจ้า
โอเคเจ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเจ้า
และทีมที่เจ็ดค่ะ
เจ้า เป๋นตั๋วแทนของร้านม่วนใจ๋ ร้านม่วนใจ๋
ร้านม่วนใจ๋เจ้า
เจ้า ก็มีลาบหมูกับลาบควายนะเจ้า
เจ้า เจ้า อันไหนลาบหมู อันไหนลาบควายเจ้า
เดินเนาะ อันนี้ลาบควาย อันนี้ลาบหมูเจ้า
ฮู้ได้ใดเจ้า
ฮู้เจ้า เปิ้นบอกมาเหมือนกั๋นเจ้า
เจ้า เจ้า
เปิ้นบอกมาเหมือนกั๋นเจ้า
แล้วก็จะใดเจ้า
เจ้า
อธิบายนิดหน่อย
อธิบายก็คือว่า ร้านทุกร้านน่ะจ้วยกั๋นเยียะเจ้า
โอ้
เจ้า
เยียะเลยกะ
เยียะเจ้า
โอ้ แสดงว่าต้องลำขนาด
ลำขนาดเจ้า
สมัครสมานสามัคคี
สมัครสมานสามัคคีเจ้า
ฉะนั้นแล้วตี้นี่เชียร์สุดฤทธิ์สุดเดชเลย
สุดฤทธิ์สุดเดชเจ้า
ขอสามคำสำหรับลาบของตั๋วเก่าเจ้า
อร่อยจริงๆ ค่ะ
อร่อยจริงๆ
อร่อยจริง
อร่อยหลายอร่อยจริงๆ ได้
อร่อย อร่อยจริงๆ
โอเค
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ อันนู้นเลยจ้ะ ทีมสุดท้ายนั่นก็คือทีมที่ 6 นะคะ มาจากไหนจ๊ะ
นะครับ ก็คือเป็นชื่อทีมลุงมีรีเทิร์นนะครับ
ค่ะ
ก็ในส่วนของลาบที่ทำวันนี้นะครับ จะมีในส่วนของลาบหมูนะครับ แล้วก็ลาบเนื้อ ซึ่งผักทั้งหมดที่อยู่นี้นะครับ สามารถทานควบคู่กันได้ และอีกผักหนึ่งนะครับ ที่ผมเชื่อว่าทุกคนยังไม่เคยทานและอยากให้ลองทาน ก็คือดีกระทิงนั่นเอง ดีกระทิงจะมีรสชาติขมหวานครับผม
ไหนขอดูหน่อยสิ
ดีกระทิงจะเป็นตัวนี้
ดีกระทิง แล้วเอามาจากกระทิงไหมจ๊ะ
ตรงนี้มันจะเป็นผักป่าที่หาค่อนข้างยากนะครับ
โอ้ ใครไม่เคยเห็นดีกระทิงมาดูนะจ๊ะ
อันนี้ชิมรสชาติได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับสามารถทานคู่กับลาบเนื้อจะอร่อยมากนะครับ
รสชาติมันจะเป็นไง
รสชาติจะขมหวานครับ ลองชิมได้นะครับ
มือไม่รู้มีเชื้อหรือเปล่า เดี๋ยวไปชิมนะ
ในส่วนของพริกลาบของเรานะครับ ลุงมีจะเป็นคนทำเองทั้งหมดในการปรุงนะครับ ซึ่งมันจะไม่พริกสำเร็จรูปทั่วไปนะครับ
แล้วขายไหมคะพริกลาบ
ตอนนี้ทางร้านกำลังจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งครับ
อ๋อ
เพราะว่าสืบจากคุณตามาครับ
ตั้งแต่รุ่นคุณตาแล้วครับ
ตั้งแต่รุ่นคุณตา
สืบต่อมาเป็นช่วงๆ
ครับ
ไม่ใช่หลินหุ้ยนะ
ไม่ใช่ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยจะมาเปิดเนี่ย จะมาเปิดที่ไหนอะคะ
อยู่ตรงสันกำแพงครับผม ร้านจะอยู่ตรงสันกำแพง อีกประมาณ 2 เดือนครับ ตอนนี้กำลังทำร้านใหม่เลย ทำใหม่ทุกอย่างครับ
อ๋อ อย่างนั้นฝากร้านได้นะคะ ฝากร้านให้กับเพื่อนๆที่นี่ได้
ครับ สำหรับพี่น้องชาวกาดลิงคำที่มานั่งทานทุกท่านนะครับ ก็ยังไงก็ขอฝากร้านลุงมีรีเทิร์นนะครับ ซึ่งลุงมีรีเทิร์นนะครับ แผนที่จะอยู่ที่สันกำแพงสายเก่านะครับ ถ้าตรงมาจากในเมืองนะครับ ก่อนถึงข่วงสันกำแพง จะมีแยกปากทางบ้านเหล่านะครับ ร้านจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับ ก่อนถึงสามแยก
ค่ะ
นะครับ ณ ตอนนั้นเวลาประมาณสัก 2-3 เดือนนะครับ โดยประมาณจะทำการเปิดร้านใหม่โดยการนำลุงมีนะครับ รีเทิร์น
หมดเวลา ไม่ใช่ มีเฟซบุ๊กไหมคะ
มีครับ
ลุงมีรีเทิร์นไหม โอเค อย่างนั้นขอสามคำให้กับลาบของตัวเอง
ลุงมีรีเทิร์นครับ
ลุงมี
ลุงมี มีรีเทิร์นครับ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ตอนนี้จะให้คณะกรรมการรวบรวมคะแนนแล้ว